หลังจากแกะออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง all in one โดยปกติแล้ว มันก็มีสองทางเลือกนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะเปลี่ยนเป็น ssd ตัวนี้ลงไปแทน hard disk นะครับ นี่คือตำแหน่ง hard disk นะครับ หนึ่งก็คือเปลี่ยนแทนตำแหน่งตรงนี้ไปซึ่งก็แกะ hard disk ลูกเก่าออก นะครับ หรือสองไปซื้อ extension ตัวตัวแปลงตัวนี้นะครับ ไอตัว ดี วี ดี เพราะบางคนหลายๆคนไม่ได้ใช้ ดี วี ดี นะครับ เพื่อให้เป็นตัว extension ที่สามารถใส่ hard disk อย่างนี้ลงไปได้ได้ แล้วก็ใส่แทน ดี วี ดี ตัวเดิมนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องทำแบบนั้น เพราะว่าอย่างนี้ครับ ตัวปลั๊ก SATA เนี่ย แบบบอร์ดของรุ่นนี้มันจะมีแค่สองตัวเองนะครับ มันไม่มีเพิ่มให้ ก็เลยจำเป็นนะครับ ส่วนผมเนี่ยผมจะไว้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็คือถอดฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมมาถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ จะเปลี่ยนแทนเจ้าตัวนี้ลงไปนะครับ แต่กรอบเหล็กนี้เราคงจะใช้อยู่นะครับ เอาเฉพาะแค่ลูกฮาร์ดดิสก์ออก นะครับผม อันนี้คือใส่ ssd แทนฮาร์ดดิสก์ ลูกฮาร์ดดิสก์นี่ผมก็เอาออกนะครับ เนี่ยเอาออกมาเรียบร้อย แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแทน นะครับ ติดด้วยกาวสองหน้าครับ เพราะว่าตัว ssd เนี่ยน้ำหนักมันเบามาก ไม่จำเป็นต้องยึดน็อตอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะประกอบโครงเดิมนี้กลับไป ก่อนประกอบกลับนะครับ ก็พลิกดูจอขึ้นมาก่อน แล้วก็ลองดูนะครับว่า อันเนี้ย มันสามารถ เอ่อเห็น ssd ที่เราใส่เข้าไปไหม ถ้าเกิดมันไม่เห็นก็ต้องมาจัดการเรื่องสายเรื่องอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เอ่อ มันจะดีกว่านะ ถ้าเกิดว่า ได้ตัวเช็คนิดนึง นะครับ ก็โหมดเข้าก็คือ เอฟ สอง นะครับของ Lenovo แต่ของอันอื่นไม่แน่ใจ ก็ต้องดูตามนะครับว่า BIOS มาให้เข้าตัวไหนนะครับ อันนี้ test เจอแล้วนะครับ เนี่ยชื่อนี้ เอ่อ เอช เอส ssd นะครับ ห้าร้อยสิบสอง ก็เป็นอันเรียบร้อย สามารถโคลนหรือลง Windows ใหม่ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ต่อกันที่เรื่องของการโคลนหรือ backup นะฮะ ถ้ามี backup ก็ใช้ backup แต่ ถ้าใครทำการ backup แบบว่าสำหรับโคลนกลับมาฮาร์ดดิสก์ก็ทำแบบนั้นก็ได้ครับ ส่วนผมใช้โปรแกรม ไอ เอส เนี่ยตัวเนี้ยเพื่อที่จะ ทำการ โคลนนะครับ แต่เป็นเป็นเป็นการโคลน partition อีกแบบนึงนะครับ โอเคครับ เมื่อถ้ามันเสร็จเรียบร้อยนะครับ คงต้องรอโปรแกรมทำงานสักพักหนึ่ง ก็จะได้ทั้ง Windows แล้วก็ ไฟล์ต่างๆ รวมถึงโปรแกรมที่เราติดตั้งไว้ในเครื่องเก่านะครับ กลับมาอยู่เจ้า ssd ตัวใหม่ นะครับผม โอเคครับ